สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Auto Elite วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของจีนที่ถูกพัฒนาและอัปเกรดมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพ รถถัง Type 85 รุ่นปี 2026 ที่ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านเทคโนโลยี อาวุธและระบบป้องกันให้ทันสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม รถถัง Type 85 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการต่อยอดจากพื้นฐานของ Type 80 ซึ่งเป็นต้นแบบของรถถังสายพันธุ์จีนยุคใหม่ โดยรุ่น 2026 ได้รับการออกแบบให้ตอบสนองต่อสงครามยุคดิจิทัลที่มีการใช้อาวุธนำวิถี โดรนและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น จุดเด่นแรกที่สังเกตได้ชัดเจน คือรูปลักษณ์ภายนอกที่มีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะได้ดีขึ้น มีการเสริมเกราะแบบคอมโพสิตบริเวณด้านหน้าและด้านข้างของตัวรถ ช่วยให้สามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุน APF SDS ได้ดียิ่งขึ้น ในส่วนของระบบอาวุธหลัก Type 85 รุ่นใหม่นี้ยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบ ซึ่งสามารถยิงกระสุนธรรมดา กระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงรวมไปถึงกระสุนต่อต้านรถถังแบบนำวิถีที่ยิงผ่านลำกล้องได้ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงรุ่นใหม่ที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์บนรถ ช่วยให้สามารถล็อกเป้าได้แม้ในขณะเคลื่อนที่หรือในสภาพแวดล้อมที่ทัศนวิสัยต่ำ ระบบเล็งของพลปืนได้รับการอัปเกรดด้วยกล้องตรวจจับเป้าหมายแบบอินฟราเรดที่มีความละเอียดสูง พร้อมระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติแบบ AI ทำให้พลปืนสามารถยิงได้แม่นยำยิ่งขึ้นทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ส่วนผู้บังคับการรถก็สามารถใช้กล้องตรวจการแบบพาโนรามา 360 องศาช่วยในการประเมินสถานการณ์รอบด้านได้รวดเร็ว เครื่องยนต์ของ Type 85 รุ่นปี 2026 เป็นแบบดีเซลเทอร์โบใหม่ล่าสุด ให้กำลังสูงกว่า 1,000 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเดิมแม้มีน้ำหนักเกราะเพิ่มขึ้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและราว 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการยิงขณะเคลื่อนที่และเพิ่มความสบายให้กับคนประจำรถ ความพิเศษอีกอย่างของรุ่นใหม่นี้คือระบบการสื่อสารแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถส่งข้อมูลภาพและตำแหน่งเป้าหมายให้กับหน่วยรบอื่นในสนามรบได้ทันที เพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบเครือข่าย Network Centric Warfare โดยพลขับสามารถควบคุมระบบรถผ่านหน้าจอดิจิทัลแบบสัมผัส และยังมีระบบช่วยขับอัตโนมัติระดับหนึ่งที่สามารถเคลื่อนที่ตามคำสั่งจากผู้บังคับการได้ในบางสถานการณ์ ระบบป้องกันของ Type 85 ปี 2026 ยังรวมไปถึงระบบต่อต้านอาวุธนำวิถี เช่นระบบยิงควันบังตาอัตโนมัติเมื่อตรวจจับสัญญาณเลเซอร์จากอาวุธนำวิถี รวมถึงระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้าเพื่อให้พลประจำรถสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีได้ทันเวลา และยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องและห้องพลประจำรถเพื่อลดความเสียหายกรณีเกิดการระเบิด Type 85 รุ่นใหม่นี้ยังคงเน้นความคล่องตัวเป็นหลัก โดยมีน้ำหนักประมาณ 42 ตัน ซึ่งเบากว่ารถถังรุ่นใหม่ๆหลายรุ่นทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายในพื้นที่ภูเขาหรือพื้นที่ลุ่มน้ำซึ่งเป็นสภาพภูมิประเทศที่พบได้ทั่วไปในเอเชีย พลประจำรถยังคงเป็น 3 นายได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับเนื่องจากใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยลดจำนวนคนประจำรถลงและเพิ่มความเร็วในการยิง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือจีนได้มีการพัฒนา Type 85 รุ่นใหม่นี้ให้สามารถส่งออกไปยังพันธมิตรหรือประเทศที่ต้องการรถถังประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่า โดยมีการปรับปรุงบางอย่างให้สามารถใช้งานร่วมกับอาวุธและชิ้นส่วนของ NATO ได้ในบางรุ่นที่ผลิตเพื่อการส่งออก ทำให้หลายประเทศในแอฟริกาตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มให้ความสนใจ ด้านการใช้งานในสนามรบ Type 85 ปี 2026 ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการรุกการตั้งรับการโจมตีในเขตเมืองและการลาดตระเวนในแนวหน้าจุดเด่นเรื่องความเร็วการป้องกันและระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติช่วยให้สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสนามรบได้อย่างทันท่วงที แม้จะไม่ได้เป็นรถถังหลักที่ทันสมัยที่สุดของจีนเมื่อเทียบกับ Type 99 หรือ Type 96B แต่ Type 85 รุ่นใหม่นี้กลับเป็นรุ่นที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและไม่ต้องการงบประมาณมากนัก จุดแข็งอยู่ที่ความคุ้มค่าความคล่องตัวและความง่ายในการซ่อมบำรุงจึงไม่แปลกใจที่ยังคงเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องและถูกเลือกใช้งานในหลายประเทศ หากพูดถึงอนาคตรถถัง Type 85 ยังมีศักยภาพในการต่อยอดด้วยการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active APS ในรุ่นถัดไปและอาจรวมไปถึงระบบควบคุมด้วย AI เต็มรูปแบบในอนาคตอันใกล้ทำให้รถถังรุ่นนี้ยังไม่สิ้นสุดศักยภาพและยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคใหม่ และนี่ก็คือข้อมูลโดยละเอียดของ Type 85 รุ่นใหม่ปี 2026 รถถังที่ผสานระหว่างเทคโนโลยีความคล่องตัวและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจได้อย่างลงตัว หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ